ครับนี่คือ MIDAS DL 32นะครับ Stage Box นะครับ32 Input 16 Output จาก MIDAS นะครับ2เครื่องเลยนะครับ ไปส่งมอบเดี๋ยวก็นี่ผมก็มาเสียบปลั๊กลองให้นะครับว่า เครื่องติดใช้งานได้นะครับให้ดูสภาพเครื่องนะครับ อันนี้เครื่องแรกก่อนนะครับเครื่องแรกนี้ serial number อยู่นี่ครับเดี๋ยวดูข้างกล่องนะครับ นี่คือเครื่องแรกนะครับ โอเค นะครับเครื่องติดใช้งานได้นะครับ DL 32ในเครื่องที่2นะครับ เครื่องที่2ก็เปิดไฟติดนะครับใช้งานได้ นะครับหูจับ สมบูรณ์แบบนะครับไม่มีอะไร แล้วก็ serial number เครื่องที่2นะครับนี่ครับ โอเคครับเรียบร้อย2เครื่องนะครับ DL 32ส่งมอบ นี่ดังหลังเครื่องนะครับ ครับดูนะครับหูจับเลยโอเคนะครับสินค้าไม่แกะกล่อง เรียบร้อยนะครับ DL 32 2เครื่องครับ